อันไหนแม่ห้องขาไปตาอันไหนน่ะ
สวัสดีครับผมต้าสาธุครับ
สวัสดีค่ะน้องวันวรัญญาค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมีนันทิดาค่ะ
สวัสดีครับเพชรพันต้นแก้วครับ สวัสดีครับพี่เตอร์ครับ โอ้ ขาดหายใจ สวัสดีครับเต้ยครับ
โอ้ กระสันโพดสายาน้ำเนี่ย
เต้ยแสงทองครับ
เออ
สวัสดีค่ะ สาวน้อยร้อยลีลาน้องแนนนันทยาค่ะ
ค่ะ
สวดๆให้กับศิลปินของบ้านแสงทองด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆขอบคุณบีขอบคุณน้องยังบ่เบิดเพียงซ้ำนี้
สู
ให้ศิลปิน
อ่าอัญเชิญแต่งขันห้าศิลปินลงไปนั่งพักผ่อนด้านล่างนะคะ บ่อัญเชิญกูบ่ลงเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยกะธรรมดาแล้วเนาะ
เว้าดีมื่อนี้เว้าดี
เออ เศร้าเสียงพี่น้องคนมักมวนรูปบักลาเข้ามาถ่ายอยู่หลังห้านแล้ว
กูตกใจเบิดเอิญว่ากูเอิญกูบอกลา อ้าวไหนใครผู้ใดมากวนขอเสียงหน่อยแล้ว
แฟนคลับน้องซีแกมขอเสียงหน่อยจ้า หนุ่มน้อยจากจังหวัดขอนแก่นศิลปินดาวดวงน้อยครับนี่คือน้องซีแกมโตเกียวมิวสิกครับ กับสีแก้ว ที่พี่น้องให้การสนับสนุน หนุ่มน้อยจากจังหวัดขอนแก่นเดินตามฝัน ศิลปินดาวดวงน้อยครับนี่คือน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกพบรักที่แม่กลอง
ใจประตงจากบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั้นขายปลาทูแก้มโตโลสาวเมืองแม่กลองอายเมืองอีสานมาเจอน้องทานเฝ้ายามตั้งตองอยากเหนือแผ่นดินมาเยี่ยมบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองจากเลย อีสาน ลายเที่ยวมา มาจนหอด จอดบ่ถึงเบิ่งบ้านเพิ่น มาพ่อสาวแก้มปันวัน ใจสะเทือนพ่อหน้าว่าจะเจ้าบ่เห็นงามเอ้ย เออบุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าไม่ห้องเลยวัน เบาพี่ชายสิตายเออย้อนเออ
พี่น้องคนมักม ส่งเสียงแน่จ้า
สำเนียงแววหางน้ำตาลอย นั่งรถมาไกลจากแดนอีสานท่องเที่ยวล้อเลี้ยวให้ใจเบิกบานคุณความสงกรานต์ขับผ่านได้มาแม่กลอง มาเจอน้องโมจา ลงหัวใจสมุทรสงครามสายน้ำเป็นสองเกี่ยวใจให้ลงแดนงามเมืองสายน้ำเจ้าเวลาพลา ใจ เอา บัดนี้เตียงพูดเกี่ยวแบบกำให้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบกำให้นะตับสีสันให้คนกันไทยไทยสั่นละมาเจอกันนางฟ้าอ่างลางเลียงลางพาเดินพูดไทยแล้วก็เกินยามมองพี่น้องมาสองก็สองมองตามหายาง ยางยางยางมานั่งอยู่ข้างนั่งเกี่ยวรอไปสองก็ได้ฝ่ายลูกคอบัดแรงขอมาแก้มซ้อนใจน้ำบานขอเป็นบาทรวมสนน้ำพอลูกนี้ตั้งกระโดดเจ้าโอ้ย ทำไมหัวใจอายนี่อยู่เป็นบงบงคือจังงาไปนับมือยังคิดไปหลายก็พอหัวใจดาวบ้านอยู่ไกลงาของกับงาเกลือยังใจงาของกับงาเกลือยังใจผมกับใจของอายแก่อ่อน วอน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 นักร้องเจ้าลูกของบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี ยามลูกจากกันขอให้อุปสรรคจากกันรักผูกพันกับสาวแม่ กลอง ลมหัวละพัดมาทั้งกองที่มองยังเอ้ยหวยสาวก็สวยไปอีสานมาได้ไปสอนแต่อีนางเป็นเส้นทางแต่ไกลกันแต่เยือนบอกเก่งกันก็มีใจไม่พันตอนนี้ข้าได้ที่คืนมาให้เป็นรักหัวใจอยู่ยังดอกผู้สาวแม่กลองนะคนโกก็รถสิโงมาหาน้องมาหา น้องเอ้ย ขอบคุณค่ะ
นี่คือน้อง ซีแกรมโตเกียวมิวสิกครับ
ครับน้องซีแกมโตเกียวมิวสิกครับมาจากจังหวัดขอนแก่นครับอยู่โรงเรียนบ้านสาวัตถีสาวัตถีลาดรังสฤษฎิ์อายุ สิบสอง ปีครับ
ครับผมมาทักทายพี่น้องพี่น้องห้างลาดกระบังพี่น้องห้างตลาดฉลองกรุงครับผมเอาบัดนี้ให้เวลาไปทักทายพี่น้องเฮา
เอา
นะครับผมว่าจังไหนแม่
บอส ไม่อยากก้ออะไรลูกกู
ใส่ดู
นี่นี่
ระวังอีแขกับตะกะแตนเดียวมันเป็นหยังเหรอ
กูว่ามันตั๊กแตนเรื่องทางไหน
เจ้าก็มีแนวกอคือกันแม่
อะไรนี้
คอยสิให้บอลเฮาตัดชุดใหม่เจ้ามีสัตว์กอคือยังกับน้องตุ๊กตาเลย ลูกว่าตุ๊กตาอย่าง
อะไรนี้
แห้ง
อะไรวะคือแหง
อีแรงอะแม่
อ๋อ
ครับผมคุณพี่ถ่ายขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายขึ้นมาเลยนะครับผมถ่ายขึ้นมาเลยเดี๋ยวให้น้องเฮาร้องเพลงมวนๆให้พี่น้องเฮาฟังนะครับผมเดี๋ยวอยากถ่ายให้น้องจับกล้องเซลฟี่ให้จะมาช่วงกลางๆเด้อนะครับผมมาถ่ายอีกรอบหนึ่งให้พี่น้องของเฮาได้รับช่วงพี่น้องข้างหลังได้เห็นพร้อม
เออ
นะครับผม